อ่ะมาสู่ที่ข้อ สามสิบเก้า นะฮะเนาะขออภัยนะลูกเสียงอัดหายนิดนึงนะฮะเนาะเพราะว่าช่วงนี้เฉลยข้อสอบหนักมากนะฮะแล้วก็ข้อ สามสิบเก้า เนี่ยนะฮะเนาะถามว่าศึกษาเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงนะฮะใส่โดยใส่สาหร่ายสีเขียวในขวดทดลองที่ปิดซึ่งแต่ละชุดการทดลองนะฮะใช้ไอโซโทปของน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ดังตารางจากนั้นให้แสงอย่างเพียงพอจนอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงคงที่และวิเคราะห์ไอโซโทปของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเนาะชุดการทดลองที่หนึ่งเนี่ยนะฮะให้นะฮะออกซิเจนของน้ำแผ่รังสีถูกไหมฮะเนาะแผ่รังสีนะฮะชุดการทดลองที่สองเนี่ยให้ ออกซิเจนของคาร์บอนไดออกไซด์แผ่รังสีชุดการทดลองที่สามเนี่ยให้คาร์บอนไดออกไซด์ของให้คาร์บอนของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยแผ่รังสีนะฮะสมการการสังเคราะห์ด้วยแสงอ่ะลูกสมการการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยคือคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำถูกไหมลูกคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำแล้วได้น้ำตาลถูกไหมลูก C เอ่อ ซี เอช สอง นะฮะ O วงเล็บ N ถูกไหมลูกบวกกับออกซิเจนนี่คือสมการการสังเคราะห์ด้วยแสงนักวิทยาศาสตร์พบว่าถ้าให้นะฮะอะตอมของออกซิเจนในโมเลกุลของน้ำแผ่รังสีจะได้ออกซิเจนที่แผ่รังสีด้วยเพราะฉะนั้นออกซิเจนที่เกิดขึ้นจากการสังเคราะห์ด้วยแสงมาจากโมเลกุลของน้ำทันไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทดลองที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่น้องจะได้ก็คือน้ำก็จะแผ่รังสี ถูกไหมลูก ออกซิเจนของน้ำแผ่รังสี ออกซิเจนที่ได้ก็จะแผ่รังสีด้วยถูกไหมฮะเนาะ ทีนี้เขาพบว่านะคะถ้าติดฉลากนะคะรังสีในออกซิเจนของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะออกซิเจนของน้ำตาลก็จะแผ่รังสีด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติออกซิเจนของคาร์บอนไดออกไซด์แผ่รังสีน้ำตาลก็จะแผ่รังสีด้วยโอเคไหมฮะเนาะทันไหมลูกนะฮะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการทดลองที่สองเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ถ้าให้ออกซิเจนของคาร์บอนไดออกไซด์แผ่รังสีน้ำตาลก็จะแผ่รังสีด้วย ทันไหมลูก แค่นี้ นะฮะแล้วนะฮะการทดลองที่สามเขาให้คาร์บอนของคาร์บอนไดออกไซด์แผ่รังสีเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะได้นะฮะโครงสร้างของสารอินทรีย์ที่แผ่รังสีด้วยนะฮะน้ำตาลก็เหมือนกันถูกไหมลูกน้ำตาลก็เหมือนกัน ถูกไหมฮะเนาะอ่ะได้แล้วทันนะฮะเนาะอ่ะเราก็ไปเช็ค choice นะฮะเราก็ไปเช็ค choice ข้อสามสิบเก้าบอกว่าจะตรวจพบออกซิเจนนะฮะที่แผ่รังสีเฉพาะชุดการทดลองที่หนึ่งเท่านั้นถูกไหมถูกนะฮะ ข้อ สามสิบเก้าจุดสอง ลูกผลการทดลองนี้จะสามารถสรุปได้ว่าออกซิเจนที่เกิดขึ้นในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมาจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมผิดนะฮะมาจากน้ำลูกนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะฮะ ชุดการทดลองที่สามจะตรวจพบคาร์บอนสิบสี่ในสารประกอบที่มีคาร์บอนห้าอะตอมและน้ำตาลเนี่ยเป็นคาร์บอนเท่าไหร่เรามาดูกันนะฮะจริงๆเนี่ยการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เกิดขึ้นนะลูกการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกเอาไปใช้ตอนไหนตอนสร้างน้ำตาลนะฮะเนาะพืชเนี่ยจะมีวัฏจักรหนึ่งที่ชื่อว่าวัฏจักรคาวินคาวินเนี่ยลูกถ้าเราตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาตัวตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะชื่อว่า อาร์ ยู บี พี ซึ่ง อาร์ ยู บี พี เป็นสารห้าคาร์บอนแล้วเร่งด้วยรูบิสโก อาร์ ยู บี พี ห้าคาร์บอนเร่งด้วยรูบิสโกจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือ พี จี เอ พี จี เอ ตัวละสามคาร์บอนเวลาเราตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาเราจะตรึงทีละสามตัวเพราะฉะนั้นตัวตรึงก็สามจะได้ พี จี เอ ตัวละสามคาร์บอนหกตัวลูกอันนี้คือขั้นที่หนึ่งเราเรียกว่า carbon fixation phase หลังจากนั้นขั้นที่สองก็คือ พี จี เอ แต่ละตัวทั้งหกตัวลูกจะรับอิเล็กตรอนจาก เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ลูกนะฮะเนาะ จะเปลี่ยนเป็นนะฮะ พี จี เอ แอล พี จี เอ แอล มีอีกชื่อหนึ่งว่า จี สาม พี นั่นแหละลูกทั้งสิ้นหกตัวนะลูกตัวละสามคาร์บอนนะฮะเนาะหกตัว นี่คือขั้นที่สองเราเรียกว่านะฮะอ่า reduction phase นั่นเองนะฮะหลังจากนั้นลูกขั้นที่สามนะลูก จี สาม พี หนึ่งตัวจะออกไปจากวงนะฮะไปสร้างเป็นสารอินทรีย์อื่นๆนะฮะเนาะ แต่จะมีห้าตัวลูก จี สาม พี ห้าตัว ตัวละสามคาร์บอนนะฮะเนาะวนกลับไปนะฮะโดยขั้นนี้เนี่ยลูกขั้นนี้นะฮะจะเป็นขั้นที่สามเราเรียกว่า regeneration phase regeneration phase จะใช้สาม เอ ที พี ในการเปลี่ยน จี สาม พี ห้าตัวกลับเป็น อาร์ ยู บี พี นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคาร์บอนไดออกไซด์ที่ตรึงเข้ามาแผ่รังสีที่คาร์บอนสารประกอบ พี จี เอ ก็ต้องแผ่รังสี พี จี เอ แอล ก็ต้องแผ่รังสี จี สาม พี ก็ต้องแผ่รังสีแล้วก็อาจจะพบการแผ่รังสีใน อาร์ ยู บี พี ในที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดการทดลองที่สามจะตรวจพบคาร์บอนสิบสี่ในสารประกอบคาร์บอนห้าอะตอม นะฮะคาร์บอนห้าอะตอมน่าจะเป็น อาร์ ยู บี พี ที่แผ่รังสีด้วยเหมือนกันถูกไหมก็น่าจะถูกนะฮะเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบใช่ เลิศขออภัยนะลูกเสียงหายนะลูกไปต่อข้อสุดท้าย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะเนาะเป็นกำลังใจให้คนเสียงหายคนนี้นะฮะสู้ๆ